สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมไก่ ไก่เล็กนะครับวัยสามเดือนสี่เดือนนะครับสี่เดือนสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เข้าสี่เดือนนะครับ นี่ฮะที่ยังเหลืออยู่นะครับ ก็มีตัวเดียวนะครับ อ่าเป็นชั้นหลานเจ้าทองเอกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ จับขึ้นมาขังกรงให้ดูสัดส่วนดูรูปร่างนะครับ อ่าถ้าอยู่ในสุ่มมันอาจจะดูไม่สวยไม่ เห็นรูปร่างชัดเจนนะครับนี่ฮะ ถ้าขึ้นมาอยู่บนกรง นะครับก็จะ เห็นรูปร่างชัดเจนนะครับสวดทรงนะครับนี่ฮะ ตัวนี้นะครับเป็นชั้นหลานเจ้าทองเอกนะครับ แม่ดำเทพลีลานะครับ ส่วนสายแม่เขาก็จะเป็นเยียซิ่งเรด้านะครับที่ผม เพาะพันธุ์ไว้นะครับนี่ฮะก็มันก็เหลือตัวเดียวนะครับเพราะว่าเพื่อนๆมัน มี ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เอาไปเลี้ยงนะครับขอแบ่งเอาไปเลี้ยงนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะมีเหลือเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวผู้เนาะนะครับสีไปทาง ทองเอกนะครับสีดูสีสันนะครับนี่ฮะออกออกอย่างนี้เลยนะครับ ก็ ผมก็ยัง ติดสงสัยเลยหลายๆคนไม่ชอบนะครับก็เนี่ยฮะ ตัวนี้ก็กำลังรูปหล่อเลยนะครับ อ่า อ่าตัวเมียผมก็จะมีมีเป็นสีดำนะครับมีเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นลูกสาวแม่เขาที่ผมเคยลงไว้นะครับ นี่ฮะก็จะเป็นออกเขาเหมือนกัน แม่นี้นะครับนี่ฮะ มันมันมัน ไอตัวนี้รุ่นพี่นะครับไอตัวนี้รุ่นน้องนะครับนี่ฮะ ก็อายุก็ไล่ไล่เลี่ยกันนะครับก็ เอาไปเป็นคู่ก็ดีนะครับนี่ฮะสำหรับแม่แม่เขานี้นะครับนี่ฮะสวยเลยนะครับแม่เขานี้ นะครับส่วนตัวนี้ก็โอ้โหผมคิดว่าโตขึ้นนะครับ เอาไปเป็นพ่อไก่นะครับนี่ครับพัฒนา เงียบๆนะครับก็รับรองนะครับว่า เด็ดแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ดูแข้งดูขาครับนี่ฮะแข้งขา แข้งขาเป็นอย่างนี้อ่า สีสันจะออก เหลืองๆนะครับไปทางพ่อไก่เลยนะครับเป็นทางทองเอกเลยนะครับนี่ฮะ อ่า ท่านใดที่สนใจนะครับ อ่ากำลังจะเพาะพันธุ์ ไก่สวยงาม แต่เป็นสายไก่ชนเงินล้านนะครับก็นี่ฮะ นะครับโอเคครับติดต่อสอบถามผมหรือทักไลน์ได้นะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ